คนผู้เพิ่นสิไปฟ้าดินก็ห้ามบ่ได้ดอก หากเขาบ่คือเก่าบ่แม่นบ่ฮู้เบิ่งบ่ออก แมวสิกินปลา ผีสิมาหลอก ก็บ่มีสิทธิ์ดอกแม่นเพิ่นมีสู่ผู้ใหม่ แต่ที่ข่อยยังอยู่หม้องเก่า ยอมโง่ยอมเหงายอมมีน้ำตา ย้อนยังเชื่อว่าฮักสิอวยเจ้าคืนมา คือคำเว้าว่า สิฮักกันฮอดมื้อตาย ข่อยฮู้ ข่อยฮู้สึก ข่อยเจ็บ แต่ข่อยเลือกที่สิเก็บย้อนฮักเจ้าหลายฮู้บ่โอ้ยน้อคนอีหยังมาสร้างเฮ็ดบาปกันให้ ข่อยฮู้ ข่อยฮู้สึกแต่ใจฮ้องว่าย้านฮอดมื้อต้องลาแล้วข่อยสิอยู่บ่ไหว หัวใจ จังได้เที่ยวตัวเจ้าของไว้มันเจ็บใจ สิขาด ผู้สาวที่เพิ่นบอกบ่ได้คิดหยังเกินเรื่องงาน บัดยามเลิกงานแล้วคือจังได้โทรมาคุยกัน ดึกดื่นปานใดไลน์ก็เปิดอ่าน บ่แม่นนอกใจกันสิให้คิดว่าแนว ใด แต่ที่ข่อยยังอยู่หม้องเก่า ยอมโง่ยอมเหงายอมมีน้ำตา ย้อนยังเชื่อว่าฮักสิอวยเจ้าคืนมา คือคำเว้าว่า สิฮักกันฮอดมื้อตาย ข่อยฮู้ ข่อยฮู้สึก ข่อยเจ็บ แต่ข่อยเลือกที่สิเก็บย้อนฮักเจ้าหลายฮู้บ่โอ้ยน้อคนอีหยังมาสร้างเฮ็ดบาปกันให้ ข่อยฮู้ ข่อยฮู้สึกแต่ใจฮ้องว่าย้านฮอดมื้อต้องลาแล้วข่อยสิอยู่บ่ไหว หัวใจ จังได้เที่ยวตัวเจ้าของไว้มันเหลือใจ แท้เด้ หัวใจ ที่ข่อยยอมตัวเจ้าของไว้ ย้อนว่าข่อย ฮักเจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ต้อนรับพี่ต่ายอรทัยนะคะสวัสดีด้วยนะค
สวัสดีครั
สวัสดีนะ
ะ
บ อัป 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 อัปอัป
อ่ะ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 ลูกเอื้อน
อัปอยากจะมีลูกคอบ้าง <chuckles>
โอ้เพลงนี้ลูกเอื้อนมาจัดเต็มเต็มไปด้วยอารมณ์
<chuckles> ค่ะ
แต่อยากให้ช่วยสอนบินพูดชื่อเพลงหน่อยค่ะ อยากพูดให้ได้เป๊ะ
อ๋อ
เออ
ข่อยฮู้
ๆข่อยฮู้
ข่อยฮู้
ข่อยฮู้
ข่อยฮู้สึก
ข่อยฮู้สึก
ข่อยเจ็บ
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 ไม่ใช่
ข่อยเจ็บ
เออ
อา
โอเค
ขนาดแค่พูดยังมีอารมณ์
โอเคค่ะ
เอ
ใช
อยู่ในเสียง่อะเออ
อ
คือรู้สึกรู้สึกผิดไปเลยค่ะค่ะค่ะ
เออ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงแรกจากอัลบั้มผู้หญิงหัวใจอีสานนะคะ เพลงเนื้อหาเศร้ามาก
ค่ะ
แล้วก็แอบอยากได้ยินสักครั้งในชีวิต อยากฟังเอื้อนตรงหัวใจอ่ะอีกสักรอบได้ไหมคะ
อา
ลองท่อนนั้นให้ฟังหน่อย
หัวใจ ที่ข่อยยอมตัวเจ้าของไว้ มันเจ็บใจสิขาด
โอ้
<chuckles>
สุดยอดเลยอะสุดยอดเลย
ปลดล็อก skill หูทองคำไหมคะ
เออจริง
เออ
สุดๆ และที่สำคัญนะคะตอนนี้พี่ต่ายไม่ใช่แค่ในไทยแล้วนะ ได้ยินว่าความดังของพี่ต่ายไกลระดับโลกเลย
<chuckles>
เพราะว่าเพิ่งไปเปิดคอนเสิร์ตที่อเมริกา สิบ กว่าวันเป็นไงคะ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ ก็ อ่า ไปประมาณ ห้า เมือง แล้วก็ แปดโชว์
ค่ะ โอ้โฮ
ร่วม ๆ สาม อาทิตย์นะคะก็ได้มีโอกาสได้กลับไปในรอบ
ครับ
สิบสาม ปี
โอ้โห
โอ้โฮ
นานมาก แล้วก็หลาย
ค่ะ
ๆ คนก็คือแบบรอ รอมานานมาก อาจจะติดในช่วงโควิดด้วยอะไรด้วย
โอ้โห คนที่นั่นต้องแบบ
ค่ะ
ค่ะ
แฟน ๆ ที่นู่นเป็นไงบ้าง?
แฟน ๆดีใจเนาะ ก็ดู ดูพวงมาลัยสิน่ะ
อบอุ่นค่ะ อบอุ่นมาก ก็คือ
ค่ะ
คือ คือได้ ได้มีโอกาสได้ ได้ ได้ถามไถ่พูดคุย เขาก็บอกว่าขอแค่ว่าเป็นคนบ้านเราไป
ครับ
จะ
เออ
ครับ
ศิลปินเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ เขาก็บอกเขาดีใจหมด
อืม
ค่ะ
โอ้แล้วเป็นยังไงคะ พวงมาลัยอัดแน่นไปด้วยแบงค์ดอลลาร์ไหมคะ อันนี้อยา
<chuckles>
<laughs>
กรู้แล้ว
ก็แบงก์ดอลลาร์ค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือเราไปหลายรัฐเลยใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงอะ?
อ่าประมาณ ประมาณ อ่า ประมาณ ห้า เมือง
อ๋อ
อืม
ค่ะ มี Texas มีฟลอริดา มี Fresno มีแคลิฟอร์เนีย
คร
อ่
ค่ะ
ับ
ใช่ค่ะก็
า
ก็ ค่ะ ประมาณนี้ แต่ว่ามีอีกหลายเมืองที่บอก ร เรียกร้องว่าทำไมไม่ไป กลับแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
จะไปแล้วจะไป
เออ
อ๋อ
ไหมครับ จะมีแบบ
ล ลองดูปีหน้าค่ะ
นั่นสิคะ
อ๋อปีหน้า <chuckles>
ว่าถ้า ถ้าไม่ติดงานอัลบัมหรือภารกิจ หรืออะไรใด ๆ ก็อยากไปอีก
ครับ
อ่า
ข้อ ข้อยากคือข้อนี้แหละเนาะเออ
ใช
เดี๋ยวติ
<laughs> คิว
่
ดงานคิวแน่น
แน่น
อ่ายังไงแฟนๆที่แบบทั่วโลกเนาะเราติดตามได้ว่าจะไป
<clears throat>
ค่ะ
ประเทศไหนอีก ทีนี้กลับเข้าเรื่องเพลงที่ตะกี้เราฟังแล้วสะเทือนอารมณ์เนี่ยเรื่องราวเพลงเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ คือจริง ๆ มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องปกติที่แบบคนคบกันไปนาน ๆ เนาะ มันจะมีแบบลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกัน หรือผ่านเรื่องทั้งดีหรือไม่ดี
ค่ะ
แต่เหตุการณ์มิวสิกวิดีโอเพลงนี้กับเรื่องที่ผู้หญิงคนนี้กำลังเล่า
ครับ
คือเหมือนกับ
พูดกับตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
คุยกับตัวเองอยู่ว่าขออีกสักครั้งหนึ่ง มิวสิกวิดีโอนี้คือลากกระเป๋าออกจากบ้านแล้ว จะตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากชีวิตของ
อืม
อ๋อ
ของของคนรักแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายมันยังมีอยู่นิดนึง มันก็คือเรารักสุดหัวใจต่อให้เราเจ็บแค่ไหน
อืม
ขอลองอีกสักตั้งหนึ่ง
โอ้โฮ
แต่มันทรมานมากเลยนะคะ เห็นมิวสิกวิดีโอแล้ว
ใช่จริง
ค่ะ
ๆ ต้องบอกว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของพี่ต่ายอรทัยที่บินจำได้เลยนะ ตั้งแต่ตอนบินเรียนนะ
ค่ะ
บินชอบดู เอ็ม วี ทุก เอ็ม วี ของพี่ต่ายอรทัยมาก ซึ่ง เอ็ม วี ตัวนี้ก็เหมือนกัน บินแอบเห็นแล้วว่าสะเทือนอารมณ์มาก
ค่ะ
ๆ เลย
ค่ะ
มาก
อยากให้ทุกคนติดตามจริง ๆ นะคะ และนอกจากจะร้องเพลงโชว์ตัวแล้ว มีเวลาเล่นละครกับช่องวันอีก
ค่ะ <chuckles>
อ่า มันเป็นยังไงคะ ละครเรื่องนี้กับช่องวันสามสิบเอ็ด
อา จริง ๆ จะได้ถ่ายตั้งแต่ต้นปีแล้วอา
ครับ
ค่ะ
อาจจะติดที่แผนของผังละครนะคะ
อา
ก็
ค่ะ
ค่ะ
ขยับมาจนประมาณปลายกรกฎาเราถึงได้เปิด
อ่ะแล้วนี่คู่จิ้น
อุ๊ยคุ้น
กล้อง
คู่จิ้นอยู่
ใช
อ๋อ
ข้างๆพี่ไผ่
่
ๆๆพี่ไผ
พงศธร
่
กำลังถ่ายทำกันอยู่ค่ะ แล้วก็แว่วๆมาแล้วว่าประมาณมีนาคมจะ
ค่ะ
on air กันแล
อ่
อ๋
้ว
า
อ
ใช่ ฝากทุกท่านติดตามด้วย ละครเรื่องดั่งธรณี
พอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นแนวไหนยังไง?
ค่ะ
อ่า หลายคนเห็นเจ้ยไปแล้วใช่ไหมคะที่มีแบบมีเตะต่อย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวสู้ชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
ตัด ตัดคำว่าเตะต่อยออกไปแต่เขา
ครับ
ค่ะ
ก็ยังแบบต้องสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับตัวเองและครอบครัวกับคนที่ตัวเองรัก
อื ม
สุดยอดไปเลยเนาะ
อืมรอดูเลยอะ
ยังไงวันนี้ รอดูมาก ๆ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งในชีวิตที่บินเคยเจอเลยทำทุกอย่าง
โอ๊ยขอบคุณหลายๆ
เพราะว่าจริง ๆ เขามีธุรกิจส่วนตัวด้วยนะ
<chuckles>
อ่ะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ธุรกิจส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตั้งแต่โควิดเลยนะคะแต่ก็ไปทำรีสอร์ท
ครับ
ก็เป็นสไตล์แคมปิงที่จังหวัดนครนายก
ครับ
แล้วก็มีที่ก็ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เราเป็นนักร้องนี่แหละค่ะ ซื้อทิ้งไว้
ค่ะ
สิบ ปี แล้วก็ไปแบบไถปลูกต้นไม้อะไรไว้ แล้วก็พอโควิดมาก็เลยตัดสินใจทำเป็นรีสอร์ท
อ
ครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคาเฟ่เล็ก
า
โอ้สวย
ค่ะ
ๆไปเที่ยวทานคาเฟ่ทานกาแฟได้นะคะ
อะ
แล้วก็ใครที่อยากจะพักแบบ
สวย
สไตล์แคมปิ้ง สัมผัสแบบสไตล์แคมปิ้งไปได้นะคะ
อืม
ค่
ที่นครนาย
ครับ
ะ
กค่ะ
สิ้นปีแบบนี้อากาศน่าจะดีนะครับ
ใช่
อากาศดีแล้ว เมื่อคืนต่ายก็นอนที่นาไทยค่ะ
น่า อา
<chuckles> อากาศดีมาก อากาศดีมาก
อ่าสำหรับใครที่ติดตามพี่ต่ายอรทัยนะคะ ก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลยเพราะเป็นผู้หญิงเก่งมากๆ ยังไงวันนี้นะคะ
<chuckles>
บินขอบคุณพี่ต่ายอรทัยมากๆค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
นะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
คะ ขอบคุณค่ะ